พอดีผมเฮ็ดคลิปรีวิวจักรยานนะครับ เดี๋ยวผม
จ้ะ
ตัวนี้ก็เป็นถือว่าจักรยานไฟฟ้าใช้งานได้ดีมากนะครับ
ดีนะเนี่ย วิ่งไวไว ทีดีหนีเลย
โอ้ วิ่งตามเหนื่อยเลย <laughs> ใช้งานแล้วดีใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคนะครับถือว่าถือว่าผ่านนะครับจักร
ใช่ ขนาดอยู่บนนอกนะ ถ้าไปดินทรายระวังลื่น
โอ้โห
คนสวยนะ
ครับผมพอดีเจอจักรยานนะครับจักรยานไฟฟ้านะครับตัวนี้
คนสวยในซอย
ต้องเรียกว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าอ๋อจักรยานนะครับ ตัวนี้มีที่ปั่นด้วยเออมีที่ปั่นนะมันมาใหญ่
อืมใช่ นี่ไง
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะครับเดี๋ยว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 แป๊บนึงไง อันนี้ก็จะเป็นรุ่นแบบน่าจะแบบประมาณ แบตจะประมาณสามสี่ก้อนนะเนาะอยู่ตรงนี้
สี่
สี่ก้อนวะ
สี่ก่อน
แบต
นี่ดิอืม
แบตแห้งสี่ก้อนนะครับ ตรงนี้ ราคาประมาณเท่าไหร่ก็ได้
แปดกว่า
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดพันนะเนาะ
แปด ค่าส่งเขาอีกประมาณ
เจ็ดแปดพัน เอ่อตัวนี้ต้องเรียกว่าจักรยานนะครับ เพราะว่ามีที่ปั่นเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีผมยกขาออกกันนะ จักรยานไฟฟ้านะครับ ของ เอส ซี จี ตัวนี้ก็ เป็นอะไรการใส่ใส่ดีป่ะฮะ
ดีค่ะ
ซื้อว่า ดีต่างจากมอไซค์ป่ะ
แม่น
แล่นเร็วพอๆกันป่ะ
พอ
โอ้
ตอนนี้ก็ปิดไปยังสิ
เอาเอาไปลองมือกันนะเดี๋ยวผมสิไปแล่นตาม โอ้แห้งตอนนั้น
นี่นี่พอแห้งเลยเนี่ย
โอ้แห้ง อันนี้มันแห้งป่ะ
ไปแห้ง
โอ้ โอ้แห้งอยู่ตอนนี้เอาเอากลับมาป่ะนี่กลับมา โอ้แห้งเติบอยู่ครับ ใช้งานได้ดีมาก ถือว่าใช้งานได้ดีเลย มันนั่น อยู่ได้นานไหมครับแบตเตอรี่
นาน
ชาร์จครั้งหนึ่งนี่อยู่โดนเติบบ่
สองสามมืออะไรอยู่ขันเอาออกไปไกล
โอ
เมื่อวานแม่ก็ไปวันคออยู่
้ คือว่าไปไกลๆนี่ก็สามารถแล่นได้คือมอเตอร์ไซค์ได้บ่
ไปวัน แมนไปได้
โอ้บ่เปลืองน้ำมันเนาะ
นะ
ชาร์จแบตโดนเติบปานใดนี่
บ่โดน ครึ่งชั่วโมงก็ไปได้แล้ว
โอ้ นี่ครับขอดีนะครับผม เหมาะมากกับต่างจังหวัดนะครับ
อันนี้ธรรมดาอันนี้เรียกไวนะ
โอ้ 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 ปาดมันเร็ว มันเร็วกว่ามอไซค์ไปตัวนี้
เร็ว เร็วเพียงมอเตอร์ไซค์อะไร
เออ ถือว่า
อันนี้มีไฟหน้า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมีไฟหนาวใช่
นี่ไฟหน้า นี่ไฟหน้า
มีไฟหน้านะครับ
ถ้าเราเราล็อกลงก็มีไม่มี
มีมีมีกิ๊กกิ๊กวะ
มี
ปิ๊ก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 
นี่ไง ถ้าถ้าเราถอดออกก็กันขโมยได้
โอ้กันขโมยได้
ใช่
บ่อยกดกดแต่อะไรวะกดแต่ไป
ใช่
ปิ๊ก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 บ่ อ๋อ เออ อันนี้ล่อล่อเป็นแบบเติมยางเลยเนาะครับ
ใช่
อ๋อ โอ้ ตัวนี้แสดงว่า
อันนึงอันนึงของยายสิว่ามันสิเป็นล้อตัน
โอ้แลน้ำเหงือกเนี่ย
แต่มันน้อยกว่านี้
อ๋อ พอดีผมเฮ็ดคลิปรีวิวจักรยานนะครับ เดี๋ยวผม
จ้ะ
ตัวนี้ก็เป็นถือว่าจักรยานไฟฟ้าใช้งานได้ดีมากนะครับ
ดีนะเนี่ย วิ่งไวไว ทีดี
โอ้
นี้เลย
วิ่งตามเหนื่อยเลย <laughs> ใช้งานแล้วดีใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคนะครับถือว่าถือว่าผ่านนะครับ
ใช่ ขนาดอยู่บนนอกนะ ถ้าไปดินทรายระวังลื่น
โอ้โห
ถ้าไปอย่างเงี้ยสบายมาก
โอ้ครับผม
โอเค
โอเคครับ ขอบคุณครับผมเดี๋ยว
โอเคครับ